เยอะ
โอ้ขึ้นได้เฉย
เยอะ
ดีใจหลายดีใจหลายดีใจหลาย
ดีใจหลาย ดีใจหลายต้องเยอะแตกเถอะมึง
มื้อนี้ได้ขี่สักเขาสิเหี่ยวลาแล้วลง
มึงญาติวะนี่
ฮะ
มึงญาติดู
ลงครับ
ดูสร้างมายกขาให้แล้ว
สูง
เจ้าของเขาก็อยู่นี่แม่
ตะขอก็บ่มีบ่ไปอะตะขอให้หน่อยบ่ไป
ว่าต้องตะขอดอก
ปูเป้ยังขี่เลย
สร้างรูปนี้มันประหยัดตะขอแล้ว
เออ เออ
มันย่านหมา
ยันมา
ปูเป้ออกซูเปอร์เทนเลยปูเป้น่ะ
ให้นอนนะให้นอนนะ
เราต้องนอนขึ้น
ขึ้นจังไดขึ้นได้
ขาสูง
ขึ้นบ่ได้ลูกสูงโพดเอ้าสูง
สร้างมันท่านยกขาขึ้นเลย
สูง สูง อ๋อบ่ได้แซ่นี่นะ
ใช่ยังอยู่นี่ โอ้ยดึงขาเขาลงแล้วนะ
สูง
โอ้
เอา
เออ
เออ
<coughs> นาทีระทึก
เอา เออเอาเออ
เยอะ
โอ้ขึ้นได้เฉย
เยอะ
ดีใจหลายดีใจหลายดีใจหลาย
ดีใจหลาย ดีใจหลายต้องเยอะแตกเถอะมึง
มื้อนี้ได้ขี่สังอ่ะสองตัวแล้ว
เยอะ
มันนี่นะ
เออ
อยู่
ขี่สังอ่ะสองตัวเลยวันนี้
ขึ้นแน่นอนเถอะวะ
ท้องเงินดิท้องเงินก็ว่าโอ้เลยเด้
เออ
ทองเงินเรือทองคำอยู่
เอา
ทองเงินทองเงิน
โอ้ต้องข้ามมาท่านได้ขึ้นดอกเดี๋ยวเขาว่าไปเจ็บลูกสาวเขา
อืม
เอา
เสือล่ะเสือละมันจีบ
เสือไปจิบ
เสือมาจีบ
บอกว่าผุนเขาหยานผุนจีลูกสาวเขาผุน
เอา
คนเทิงผุน
พยานลูกสาวเขา
คารมดีเด้
แตก
ไปขี่ทองคำมาได้ย่านเขาคิดว่าจะขอไปจีบลูกสาวเขา
เอา
เออ
มึงคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ย
อะไร
มึงมาลูกสาวเขาบอก
โอ้สิมังกินยังเนาะ
ฝากถึงช่องพ่อทองคำด้วยนะฮะ
ทำมาคอยจิบคอยท้าคอยมาคอยจิบแต่โดนแหละครับ
เออ
ไอ้ฝากถึงช่องพ่อทองคำด้วยนะฮะเพราะว่า
อ๋อ
อยู่นู่นไม่กล้าพูดครับ
ไลฟ์สดหรือเปล่าไลฟ์สดหรือเปล่า
เออ
ไลฟ์สดครับ
ไม่ ไลฟ์สด
อยู่ที่
อ๋อทำคลิปเหรอ
ศูนย์กลางไม่กล้าพูดครับมาอยู่นี่กล้าพูดครับ
เออ เออ
ว่า
ไม่ใช่
แอบชอบลูกสาวทองคำครับ
เออ
อ๋อ
เออ
มึงอย่าไปเล่น มันจะดึงมึงลง
ไม่หรอก
เออ
ปนั้นนะ
โอ้โหนั่น
มึงลงบ่ล่ะ
แต่คอยังก็บ่มีโอ้
เอาตะขออย่างสร้างตรงนี้เขาบ่เลี้ยงตะขอ คนถ้าคน FC มาเขามีตะขอบ่
ฮะ
FC มาเขามีตะขอเขาบ่มี
คอย KFC เลยครับพิเศษสักหน่อย KFC ครับ
โอ้
มาได้ครับ
กรอบๆนะฮะ
เดี๋ยวถามอีกขึ้นมาน้ำกันได้
จัก
ฮะมาน้ำกันแบบไหนนี่
เหี่ยวแตกคน
เหงื่อแตกสะบ้อคอย
เอ้าคิดยังกระจัดเอ็มหรือเปล่าสั่งเจ้านี่
ของผู้เบาอีก
อันนี้ห่วงแห้ง
อืม อืม
ห่วงผัวแห้ง กำลังเห็นนี่แหละ
ของผู้ใส่นะ
อ๋อ
สร้างสองตัวอันนี้ห่วงแห้งเลยจะไปถวายชีวิตเลยสิ
อ๋อ
ไปเทศน่ะไปตายเทศน่ะ
อืม
คนนี้ ห่วงแห้ง
อืมเขารักมากหรือเปล่า
รักมากเขารักเขาห่วงของเขา
อืม
เขาห่วง
หลักผู้เบา
เออ เนาะ
โอเล่เนี่ยอายุกี่ปีแล้วโอเล่อะ
ฮะ
โอเล่อายุกี่ปีแล้วครับ
23 ปีครับ FC
23ปี
ครับ
นั้น
อันนี้คือ
คณะเป็นทางกล้องครับ
เดี๋ยวอันนี้คือ FC แบบมากๆเลยใช่ไหมเพราะว่าบางคนมานี่ไม่ได้ใกล้เลยนะ อันนี้เขาต้องจ่ายกี่บาทครับถึงได้ขึ้นนี่
เขาบอกว่าเขาไม่ได้พกตังค์มาครับ
ไม่ได้พกตังค์มา โอ้โห FC ระดับไหนครับถึงได้ขึ้น
ค่าตัวผมก็20 บาทเองค่าตัว
ค่าตัวผม20 บาทนะครับ
ไปออกช่องไหนก็20 บาท
ช่องนั้นก็20 บาทเคยมีหรอ
ฮะไม่เขาไม่จ่ายครับ
ไม่จ่าย
เขาไม่จ่าย ดูนะครับนี่ก็ พูดคุยกันตามภาษาชาวช้าง
มาเยี่ยมนะครับมาเยี่ยมตามคำขอนะครับ ตามคำพูดแล้วครับ
พอใจหรือยังครับ
ครับ ตรงไอฉี่จะลาดแล้วครับ
<laughs>
ถ้าไม่ฉี่ไว้ก่อนลาดแท้ๆ
โอ้ถ้าไปฉี่ก่อนลาดแท้ๆ
โอ้ ทำไมไปฉี่ก่อนลาด ขาเก่งเลย ขาเก่งแล้วนะดูก็รู้เลย
ใช่มัน เป็นเปลือกหอยครับไม่ใช่มุกนะครับ
โอ้ยเปลือกหอย
อะไรนะ
เปลือกหอย
เปลือกหอยเปลือกหอย
มันเป็นเปลือกหอยครับไม่ใช่มุกครับ
โอ้
มันเป็นเปลือกหอย
ฝรั่งเคยเห็น มันเป็นเปลือกหอยมันไม่ใช่มุก
ใช่ครับ
พูดดังกับสีชมพูได้เสือ
นี่เนี่ย มันก็สีชมพูป่ะเถอะวะ
ข้างในน่ะ เขาเอ็มมึงได้ละโบ
ได้แล้วคอยบ่ได้เฉลี่ยได้คอยสองคลิปแล้วมื้อนี้
เขามึงได้
โอ้ยนะ
โอ้ยแน่นอนแต่ว่า
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
คลิปที่สองคลิปนี้ล่ะ คลิปเจ้าล่ะ
สองคลิปนี้คลิปที่สาม
คอยถ่ายเมื่อกี้เนาะ
ตก
อย่าเจ้าดูหลายเอาละ
เก่งเก่ง
เออ
ฮะ
เก่งมันบ่
เดี๋ยวคนเงียวแตก
เขาย่างทางเขาย่าง
ฮะ ฮะ
เก่งแบบย่างหนีไปนะ
ยัง
โอ้
พออยู่สิประกาศลงดอก
คน
เฮ้ยขี่แตกยังทั้งแล้วเนาะ
ลงแล้ว
ยุทธาทีแล้วนี่
อยู่หลายทีนะตัวไม่อีกที่นี่
เออเออ
สูบว่า
เออ
เดี๋ยวงายท้องนี่
เออ เออ หยอกก็หยอกเออเออ
หยอกกันด้วย
เออ
คนเทิงที่หยอก
อ๋อ
เอาคือ ขี้สร้างให้หยอกกันได้วะ
กินได้มีอย่างให้หยอกแล้วคอมรักคอมผูกพันเนาะโอ้ย
โอ้ ยถ้าเป็นเข้าใจ
ไปแล้วจะหาทีแล้ว
เออแน่นอนเถอะวะ
เออ
ไอ้มันได้ขี้สร้างยุทธหัตถีเว้ย
แม่นเนาะวัดที่นี่ แม่นบ่ เป๊ะ เป๊ะเป๊ะ
หยอกกันครับพี่น้องหยอกกันจริงๆเลยครับท่านผู้ชม มื้อเช้าก็หยอกกันจริงๆเลยครับ
ตามปูตามแม่เนาะ ดูเป็นมัดเลยสิ มันใจน่าว่าหยอก
โย อย่า
ว่า เขาสิเงี้ยวลาแล้วลงเหอะ
มึงยานบ่นี่
ฮะ
มึงยานบ่
อย่าแล้ว โอ้ไป
ฮะ
อาวุธยังก็บ่มีติดตัวในจังหน่อย
เอาก็ FC เข้ามาเขามีอาวุธบ่หรอ
KFC เหรอ
เออ
นั่นล่ะมาที่นี่ เอา
มันสิยกมึงได้บ่นี่
แม่นยก
สร้างมันสิยกมึงได้บ่นี่
หยอกมาแล้วหยอกคนยังได้คนกระต่ายแล้วหยอกซ้ำนี่
ฮะ
หยอกซ้ำนี่กระต่ายแล้ว
<laughs> ยกสำนีกันตายเลย
ใจใจแซงใจเนาะ
ฮะ
แซงใจ
เซ็งเจ๊เซ็งเจ๊
เออลงลงลงขึ้นมา
ส่งเจ๊เขาท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าเซ็งเจ๊เซ็งเจ๊ใช่ไหมว่าลงเถอะลงเถอะลงเถอะ
ลงลงลง
เอาผมลงเถอะดูหน้านะครับดูหน้า
เออ
นาซีดหมดแล้ว
เก่งไงช่วงนี้เก่งไง
เอาโอเคลงนะครับลง
ลงลงลง
เอาลง ลง ลง
ลงครับ
ลง <laughs> สร้างมายกขาให้แล้ว
ลง